อัปเดตงานพื้นระเบียงนะครับผมมาดู นะฮะผมว่า พื้นระเบียงนะครับผม ปัญหาเจอหลายๆบ้านเลยนะครับผม นี่ฮะ การใช้ปูนคุยหนูปูนะครับพื้นระเบียงนะครับผม นี่คือการ ใช้ปูนคุยหนูนะครับผมปัญหามันก็ซึมนะครับผมซึมไปชั้นสองนะครับผม นี่คือปัญหาใหญ่เลยนะครับผมเจอหลายๆบ้านนะครับผมที่ช่างเขาใช้การปูแบบนี้นะ นี่นะครับผม พอนานๆไปนะครับจะไม่อยู่นะครับผมเพราะว่ามีแต่พื้นทราย นะเหมือนทรายเลยนะครับผมคุยหนู นะไม่มีเนื้อปูนเลยนะครับผมเพราะว่านานๆไปตัวยาแนวมันจะหลุดออกนะครับผมมันก็จะซึม ซึมลงไปใต้นะใต้กระเบื้องนะครับผมแล้วก็ ซึมไปเลยนะครับ นี่ฮะ ปัญหานะครับเจอหลายๆบ้านแบบนี้นะครับผม ไม่แนะนำให้ปูแบบนี้นะครับผมตัวพื้นระเบียงข้างนอกนะครับผมให้เราใช้ในการเทพื้นเสร็จนะครับผมใช้ปูนกาวปูเลยนะถ้าปูแบบนี้จะไม่อยู่นะเทพื้นปรับระดับให้ได้ก่อนนะฮะ slope ให้ได้ก่อนแล้วก็ใช้ปูนกาวปูนะครับผมถ้าปูแบบนี้ไม่อยู่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าอนาคตข้างหน้านะ ตัวยาแนวต้องหลุดนะฮะหลุดไป หลุดไปก็เข้ากับตัวทรายอย่างเงี้ยนะแล้วก็อมด้วยนะครับผม น้ำซึมเข้าไปนะฮะ อมกับทรายอีกทีก็จะทำให้ซึมนะฮะปัญหาหลายๆบ้านเลยนะครับผมโอเคนะครับผม อัปเดตให้ชมนะครับผมปัญหาระเบียงซึมนะครับผม ซึมไปข้างล่างนะครับผมก็การแก้ไขก็ ต้องปูใหม่นะครับผมแต่ไม่ใช่การปูแบบนี้นะครับผม จะระดับพื้นใหม่เลยนะฮะ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ฝากความรู้เล็กๆน้อยๆให้ชมกันนะครับผม